ว้าวรถใหม่แกะกล่องครับ สวัสดีครับอยู่ผมช่องถ่ายคนขับเฟืองนะ มารีวิวรถใหม่กันดีกว่า โอ้ ยังหล่อครับ พี่ผมขอถามสเปคหน่อยครับอ่าเครื่องเป็นเครื่องอะไรพี่
เครื่องเกียร์ไฟ
เอไฟเนาะเทอร์โบคู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าตู้กี่ฟุตพี่
หกฟุตสี่
ตู้หกฟุตสี่ถังบรรจุข้าวพี่
สองตันครึ่ง
สองตันครึ่ง ล้อนำเท่าไหร่พี่
ตอนนำยี่สิบสเตอร์ยี่สิบเก้า
สเตอร์ยี่สิบเก้าตัวเดิน
ตัวเดินแมงป่อง
สิบสอง เอช ที ใช่ไหมพี่
สิบสองฮิตที่แมงป่องนะหาง
อ่าฮะ
เป็นหาง หางลูกค้าเป็นของสูง
อ๋อ
สูงกัน
ครับ
ปากเกี่ยวสามเมตรสิบห้าโซ่สี่สิบแปดข้อ
โซ่ สาม อ๋อปั๊มเบอร์ยี่สิบสามเนาะพี่
ปั๊มยี่สิบสามนอกไดกินแท้
โอ้สเตนเลสทั้งคันใช่ไหมพี่
ครับผม
อย่างหล่อครับ หล่อจัด ปากสามเมตร เหลี่ยมๆครับหล่อแบบเหลี่ยมๆ นี่สแตนเลสนะ โอ้ พวกนี้เป็นสแตนเลสหมดเลยใช่ไหมพี่คานพวกคานพวก
คันนี้เป็นเหล็กครับคันนี้เป็นเหล็กครับสั่งได้ครับเอาเลสหรือเอาเหล็กแต่ก็เพิ่มตังมา
เป็นเหล็กนะอ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ครับสั่งได้
คันนี้นี่แกะกล่องราคาเท่าไหร่พี่
คันนี้สองล้านสามห้า
สองสามห้า
ครับ
อ๋อ ถ้าสนใจนี่เข้าไปในเพจเลยใช่ไหม
เข้าไปที่เพจก็ได้หรือเฟซบุ๊กส่วนตัวก็ได้
อ่า Facebook พี่ Facebook อะไรครับ
โต้งวรพจน์
โต้งวรพจน์เลยเนาะอ๋อโอเคครับ อ๋อ มาดูระบบสายพานกันดีกว่า ปั๊มเบลเลอร์เลย นี่ เป็นยอยางนะครับ โอ้ลงนะ ไม่ค่อยซับซ้อนครับโอ้เป็นมอเตอร์นะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่โทรหาใหม่
เล่นดิ้งไปโอ่งกันมากันมาเล่นนั้น
อ๋อ
เอารถเกี่ยวลงจากเรือ แล้วเราขับเลยรถเกี่ยวไปก็ไปไม่ได้น้ำเกี่ยว
โอ้ลงมาครับ
เรือมุนไปเรืออยู่ในกระจกอ่ะ ไอ้คนเกี่ยว
อืมฉับยิง
ก็เดินไปไกล
ฉับยิงหัวดาวครับ ใช้ลม โหหล่อจริง
ไกลไกลไกลเข้าไกลไกล
หล่อจัด
กำลังเหมาะเลย ปึ้ง
โอ้โห หล่อครับ
ตกพี่น้องก็ต้องกัน นี่ไม่มากหรอกแต่มันใจ
สั่งได้นะถ้าจะเอาสแตนเลสนะพวก ชุดคาน พี่ท่อท่อปรับข้าวนี่สวิงร้อยแปดสิบใช่ปะ
จะดึงมาข้างหลังได้เลย
อ๋อ ท่อสองข้าวสวิงร้อยแปดสิบครับ
เขาแก่เลย สเปคเขาแก่แล้วแก่
โหยังลง ชุดนี้ลงมากครับ
ไม่ปล่อยข้าว ปล่อยข้าวให้มันโล่งได้ เวลาล้างเวลาอะไร ระหว่างข้าวก็สอบแขนได้
วรพจน์การช่าง โอ้โห หล่อจริงครับ เลดนะเลดหมดเลยนะปากก็เลด ทุกอย่างเลด ลอลเลอร์สิบเอ็ดลูก ตู้หกฟุตสี่ ให้เท่าแก่ไหว้รถกันครับ เข้าบ้าน รถคันนี้นี่โชว์ที่งานจระเข้ไร่นะวัดจระเข้ไร่ ส่งถึงมือลูกค้าครับ หล่อจัด
พี่เฟืองเดียวเรามาไม่มี
เฮงๆรวยๆครับ สามสี ยินดีต้อนรับ สมาชิกใหม่ครับ โอ้เสดอน คันที่สาม อ่า
ได้กันนะขอดูแล้วก็มา
รถลงไม่ได้ ติด
มึงอยู่เฉยๆก็ได้เดี๋ยวกูเอาแบกกระติกไปให้มึง
สมาชิกใหม่ มาดูรอยเชื่อมที่คอครับเก็บงาน สวยๆนะ เออ กล้องไม่โฟกัสซะแล้ว เก็บงานสวยๆครับเก็บงานคอรอยเชื่อม เก็บงานเชื่อม โอเคครับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ